สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเซลต้นนะครับ Isuzu นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัว Spark นะครับพร้อมชุดแต่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าชุดแต่งผมมีอะไรบ้างนะครับ แล้วทีเนี้ย ผมบอกเลยว่าชุดแต่งเนี้ยพิเศษ สุดๆเลย อย่างเท่อย่างหล่อนะครับ อย่างเท่อย่างหล่อผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูชุดแต่งกันนะครับ ชุดแต่งชิ้นที่หนึ่งนะครับที่ผมจะเสนอคือสเกิร์ตหน้านะครับสเกิร์ตหน้าเห็นไหมเอ่ยนะครับสเกิร์ตหน้านะครับสเกิร์ตหน้า ตามนี้เลยนะครับสเกิร์ตหน้านะครับยี่ห้อนะครับ THUNZER นะครับ THUNZER เห็นไหมเอ่ยนี่ครับ ตัดด้วยโลโก้แดงนะครับตัดด้วยโลโก้แดงนะ เพิ่มความเท่นะครับ นี่ เป็นโลโก้อลูมิเนียมนะครับ สองนะครับชิ้นที่สองจะเป็น ครอบ ไฟตัดหมอกนะครับเห็นไหมครับ ทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ทำให้รถดูหล่อเท่ smart มากขึ้นนะครับ ชิ้นที่สามนะครับ ชิ้นที่สามจะเป็นซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อจะเป็นแบบนี้นะครับซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะบอกว่าพิเศษนะครับผมบอกเลยว่าซุ้มล้อตัวนี้นะครับไม่ใช้กาว 3M ไม่ได้ใช้เจาะตัวถังของรถใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะมาทดสอบดูว่าแน่นหรือไม่แน่น แน่นไหมเอ่ย นี่ครับ ผมบอกเลยโคตรแน่นนะครับโคตรแน่นเลยนะครับเห็นไหมว่าโคตรแน่นนะครับ ทีเนี้ย ผมจะบอกว่าชุดแต่งพวกนี้นะครับชุดแต่งพวกนี้ ถ้าเป็นตามตลาดทั่วไปอาจจะไม่มีรับประกัน แต่ผมบอกเลยว่าชุดแต่งของ THUNZER เนี้ย ที่ผมเอามาใส่ในรถ Isuzu Spark เนี่ย มีรับประกันให้ลูกค้า3 ปีนะครับ3 ปีนะครับลูกค้า3 ปีจำไว้เลยว่า3 ปี หลุดลอกล่อน เอามาเคลมครับเคลมฟรีนะครับไม่คิดเงินไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ แล้วผมจะให้ตากล้องผมเนี่ย รีวิวทั้งตัวรถเลยครับเดี๋ยวผมให้ตากล้องผมเดินไปเลยเนาะเดินดูรอบรถเนาะนะครับอ่ะเชิญครับ รีวิว ตัวรถที่มีชุดแต่งให้แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะบอกว่าถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ รถ Isuzu พร้อมชุดแต่ง THUNZER นี้นะครับ ติดต่อได้ที่ Isuzu เสียงไพศาลนครสวรรค์นะครับ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกมานะครับ ให้โทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร 056 229 671ถึง4นะครับ ผมขอทวนเบอร์ให้อีกหนึ่งรอบนะครับ 056 229 671ถึง4ครับ วันนี้นะครับผมเซลต้นนะครับ และโชว์รูม Isuzu เสียงไพศาลนะครับ วันนี้ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ